ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมา ถ่ายจะไปถ่ายนี่กันนะครับชม ไปถ่าย คลิป คลิปคอสเพลย์ครับชม แต่ว่าเป็นคลิปสั้นๆ ผมจะเอาไปลงเป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี ของของช่องพี่ oseikai นะครับท่านผู้ชม ทุกคนรู้จักช่อง oseikai หรือเปล่าครับเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับคอสเพลย์นะเพราะคอสเพลย์ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะท่านผู้ชม อันนี้คือสโลแกนของ ช่องเขานะ ทุกคนไปติดตามช่อง oseikai ได้นะคะ เป็นเป็นคนหนึ่งที่คลั่งไคล้ช่องนี้มาก แล้วก็จะส่งคลิปไป ส่งส่งคลิปไปเป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี ของเขานะก็ตอนนี้กำลังจะไปตอนนี้แต่งหน้าแล้ว ตอนแรกจะคอสเอ็นมูนะ แต่ว่า ไอชุดชุดเอ็นมูกับไอเรนโงคุมันยังไม่มีวิกนะท่านผู้ชม ยังไม่มีวิก ผมสั่งวิกเอ็นมูไปแล้วแหละท่านผู้ชม แต่ว่ามันมาช้านะ คลิปของ oseikai ของของ oseikai เขา เขากำหนดแค่ เนี่ยหมดเขตหมดเขตส่งคือวันที่ สิบเอ็ด เมษายน แต่แต่วิกเอ็นมูเขามาส่งประมาณ สิบหก เมษายนถึง ยี่สิบสอง เมษายนนะ คือซึ่งมันก็เลยมานานมาก เดี๋ยวไม่ทัน ผมเลยคอสเป็นธีมของโดเรมอนนะท่านผู้ชม เป็นไดโนเสาร์คิวนะ อันนี้เวอร์ชั่นคนนะท่านผู้ชม ก็ fan art นั่นแหละ อันนี้ก็แต่งหน้าแล้ว ตอนแรกคืออยากคอสมากเอ็นมุ อยากคอสไอตัวจากเรื่องคิเมโนสึมาก แต่วิกมันมาช้า กลัวไม่ทันส่ง ก็เลยคอสคิวไปก่อนนะ ตอนนี้แต่งหน้าแล้ว ดูไม่ชัดงั้นก็เน้นแบบสีเขียวในใน palette ผมสีเขียวมันไม่มีท่านผู้ชม ผมก็เลยเนี่ยใช้สีสีเทาๆไปเทาๆเงินเงินไปแทนนะ จริงๆอ่ะผมจะใช้สีเขียวปนกับแดงด้วยซ้ำแต่ว่ามันไม่มี ใน palette ผมไม่มีสีเขียว เลยใช้แบบสีเนี่ย สีเทาๆหม่นๆเนี่ย ถ้ามันดูมีเงาหมดขึ้นมานิดนึง ก็ใช้ glitter เพราะน้องคิวเป็นนางเป็นไดโนเสาร์ที่ นั่นแหละหวานๆมุ้งมิ้ง ก็เลยใช้ glitter ท่านผู้ชมนะ เราไปดูสถานที่กัน ประสบการณ์การแต่งหน้าครั้งแรก ก็เคยลงคลิปเอ็นมุอยู่หรอกตอนไปเที่ยวงานกราฟิก นั่นแหละประสบการณ์แต่งหน้าครั้งแรก นี่ท่านผู้ชม อันนี้เป็นชุดนะ เป็นผ้าพันคอ อันนี้ก็เป็นเนี่ยชุดคิว ทุกคนสามารถไปดูใน TikTok ผมได้นะ ไอ ดี TikTok อยู่ในลิงก์คลิปด้านล่างเลยท่านผู้ชม ไอ ดี ผมอยู่ใต้คลิปนะ ติดตามไปติดตามกันได้นะท่านผู้ชม แต่แต่พักนี้ผมจะลงแต่คลิปเอ็นมุ <laughs> คลิปผมแต่งเอ็นมุลง TikTok แต่มันก็มีคลิปคลิปคลิปผมใส่ชุดนี้อยู่ท่านผู้ชม มันก็อยู่ลึกๆ ลองไปหากันดีๆนะ แล้วผม ไอผมจะเนี่ยคลิปผมคลิปผมผมส่งลิงก์คลิปไอ รีวิวชุดชุดนี้ท่านผู้ชม อยู่ใต้อยู่ใต้คลิปผมแล้ว ช่วยไปดูกันด้วยนะครับ ผมรีวิวคลิปไอเนี่ยคลิปรีวิวชุดนี้นะ ผมส่งลงลิงก์ไว้ใต้คลิปอยู่ พร้อมกับลิงก์ TikTok นะ ไปดูกันได้เลยท่านผู้ชม อันนี้เป็นส่วนหางนะท่านผู้ชม ซึ่งผมก็ใส่โครงเป็นลวดเหล็กไว้ให้หางมันแบบตั้งดูเป็นธรรมชาติเหมือนในอนิเมะนะ เป็นหางเจ้าคิว อันนี้ก็เป็น นี่แหละ ส่วนนี้ก็เป็นไฮไลท์เลยท่านผู้ชม คอนเซปต์ของพี่ oseikai ของพี่ oseikai นั่นแหละ <laughs> เขาเขาให้เขียน เขาให้ถือกระดาษแล้วเขียนข้อความอะไรลงก็ได้ เป็นการให้กำลังใจตัวเอง หรือเขียนเชิงแบบไหนก็ได้ เนี่ย ผมเขียนเป็นเชิงแบบให้กำลังใจนะ Always have tomorrow แปลว่ายังมีพรุ่งนี้เสมอ <laughs> อันนี้คือ name cos ของผม Sparkle of Darkness หรือเรียกหรือเรียกย่อๆว่า เอส พี เค เอส พี เค ก็คือคำแรกคือ Sparkle พอชื่อ name cos ผมยาวมาก เลยมีตัวย่อเป็น เอส พี เค นะ อันนี้เขาให้ถือถือใส่ชุดคอสเพลย์ก็ถือป้ายนี้ไว้นะ มันมีตัวอย่างคลิปเขาอยู่ <laughs> ไปดูกันได้นะ ส่วนส่วนส่วนใครๆที่สนใจอยากจะเป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี เขาถ่ายกันได้นะผู้ชม แต่ต้องแต่ต้องมีกฎว่าต้องใส่ชุดคอสเพลย์ <laughs> ผมคอสเพลย์เป็นไดโนเสาร์คิวนะ เพราะธีมดาบพิฆาตอสูรยังไม่มีวิก โอเคท่านผู้ชมแล้วก็มาถึงแล้ว นี่ก็เป็นแบบลานกว้างนะ มันเป็นไว้สำหรับจอดรถแล้วก็ยามว่างๆนะ บางวันเขาก็มาเตะบอลตีแบดอะไรกัน ตรงนู้นสังเกตได้จะเป็น จะเป็นเน็ต เน็ต เน็ตสำหรับเตะตะกร้อหรือตีแบดนี่แหละ เขาจะมาเล่นกีฬากันคนแถวนี้นะ อันนี้ทีมงานออมสิน <laughs> พวกทีมงานผมก็จะชอบมาเล่นกัน โอเค ตอนนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว แต่ทรงผมอะไรนิดหน่อยนะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น <laughs> ที่จะถ่ายลงไปเป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี ของช่อง oseikai นะ เอ็ม วี ของ oseikai จะมาเร็วๆนี้นะท่านผู้ชมนะ ก็จะมีคลิปของทุกคนที่แต่งชุดคอสเพลย์แล้วก็ถือป้ายเขียนเป็นการให้กำลังใจตัวเอง หรือเขียนไปในทางที่ดีนะ ก็จะมีอยู่ในนั้นนะท่านผู้ชมนะ ส่วนใครที่อยากเป็นส่วนหนึ่งใน มิวสิกวิดีโอหรือ เอ็ม วี ของ oseikai นะท่านผู้ชมนะ ก็สามารถไปไปดูไปอ่านกติกาไปอ่านกฎของของที่เพจของ oseikai ใน Facebook ได้นะท่านผู้ชมนะ TikTok ก็มีนะท่านผู้ชม ทิ้งลิงก์ TikTok ของ oseikai ไว้ให้นะท่านผู้ชมนะ ก็ไปติดตามเขาได้นะ ส่วนช่อง oseikai ก็สามารถไปติดตามเขาได้ ผมก็ติดตามเขาแล้ว คือคลั่งไคล้ช่องนี้มาก และเขาก็จะทำมิวสิกวิดีโอเป็น เอ็ม วี นะ ที่มีรวมเหล่าคอสเพลย์ที่ถือป้าย อยู่ในนั้น ใครอยากเป็นส่วนหนึ่งก็สามารถถ่ายคลิปได้นะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องลงทุนอะไรมาก แค่ถ่ายอยู่ในบ้านก็ได้ท่านผู้ชม แต่ต้องแต่ว่าต้องแต่งชุดคอสเพลย์แล้วก็ถือถือป้ายนี้เขียนเป็นการให้กำลังใจตัวเอง หรือให้กำลังใจช่อง oseikai เขียนแบบไหนก็ได้ท่านผู้ชม ส่งไปที่อีเมล ส่งไปที่เมลของเขานะ แต่แต่ต้องโหลดคลิปใน Google Drive ก่อน <laughs> เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปเอาคลิปผมเนี่ยไปลงใน Google Drive พรุ่งนี้พรุ่งนี้มหาลัยเปิด <laughs> วันนี้มหาลัยปิดเลยอดใช้สตูเลย จริงๆจะใช้จะขอยืมสตูมหาลัยแหละ แต่มหาลัยปิดไง เลยใช้ลานกว้างนี้คือธรรมชาติมาก สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมไป แต่งคอสเพลย์แล้วก็ส่งคลิปไปทางเยอะนะครับ วันนี้ลาไปก่อน บาย ไปแล้วจริงๆนะ ไม่เล่น